ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel แล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรำถวายหลวงพ่อเพชรนะครับ ก็จะรำกันนะครับ ถ้าไปแล้วไปดูกันเลย ลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเขารำกลองยาวนะครับ เมื่อกี้รำถวาย รอบนี้รำกลองยาว ถ้ามาไปดูเขารำกลองยาวกันเลย Let's go. ฮู้ จบกันแล้วนะครับกับคลิปพาไปดูนะครับเขารำกับรำวง ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel นะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายเชิญปูนปูน